สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPP Channel นะคะ วันนี้เราก็มาเก็บตะข่ายกันที่นาน้ำท่วมนะคะ รอติดตามชมนะคะ ว่าจะได้เยอะไหมวันนี้ เสียงแหบๆหน่อยเพราะว่าจะไม่สบาย อากาศหนาวมากค่ะ อันนี้คือในนานะคะ น้ำในบึงละหารมันท่วมมันก็ไหลเข้ามาในนี้ ทำให้มีปลาเข้ามามากมาย เราก็เลยมาลงไข่กันค่ะ เดี๋ยวจะไม่รู้นะคะว่า ในนามีปลาหรือเปล่า มีค่ะ มีเยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ติดบึง นาที่อยู่ติดบึงก็จะโดนแบบนี้นะคะ ทุกปีที่น้ำท่วม มันจะไหลเข้ามาในนี้ เป็นพื้นที่รับน้ำ ก็จะทำให้พวกชาวบ้านมาหาปลากันได้ค่ะ เขาไม่หวงค่ะ แต่ของนาบางนาก็หวง แต่บางนาก็ไม่หวง น้ำก็ลึกนะคะเนี่ย ยังไม่ลด ได้อีกแล้วค่ะ ปลาสลิดตัวโตๆ อาจจะแกะยากหน่อยนะคะ แสงสาดจ้านมาที่นี่ แสบตานิดนึงนะคะ แต่ก็อุ่นดี เพราะว่ามันหนาว ที่อีสานหนาวแล้วค่ะ ได้อีกแล้วจ้า ไข่ที่เราใช้นะคะ คือตะข่ายแปดเซนค่ะ โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่นะคะเนี่ย ปลาสลิด ปลาสลิดตัวโตโต สลิดจ้ะ สลิดสวยๆ ไซส์สวยๆ ตัวอวบๆอ้วนๆ มาพร้อมกับปลากราย ปลาตอง ปลาตะเพียน มีปลาตะเพียนด้วยจ้ะ สดๆ หมายนี้จะมีปลาตะเพียนด้วยนะคะ เพราะมี มีป่าผักบุ้ง ปลาตะเพียนมันชอบมาอยู่ในป่า ยาวไปยาวไปค่ะทุกคน นี่อีกแล้วค่ะ สองตัวค่ะ ไม่เห็นเลย ย้อนแสง เห็นดำๆ ได้อีกแล้วจ้า ปลาตะเพียนกับปลากาย มันอาจจะย้อนแสงนะคะทุกคน กล้องมันไม่ได้ได้มาตรฐาน เพราะว่าใช้มือถือค่ะ เสียงก็อาจจะไม่ชัดนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ปลากรายค่ะ เพิ่งจะตายใหม่ๆ เห็นไหมคะ ปลาสลิดตัวโตๆ กำลังแกะอยู่ ปลากราย ป่ารกๆ ปลาก็เยอะนะคะทุกคน ปลาชอบอยู่ในป่า ปลากราย ปลากาย ปลากายสุดเขตแดนนะคะ ได้ปลาโตๆ ไหมปลาตอง นู่นค่ะ อีกตัว ลมหนาวมาแล้ว หนาว หนาวหนาวเย็นเย็น อยู่ในร่มยิ่งหนาว ถ้าออกตรงโน้นก็จะไม่หนาว อุ่น เสร็จแล้ว เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาชั่งดูว่าจะได้กี่กิโลนะคะ นี่ค่ะ มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะเอาชั่งว่าได้กี่โลนะคะ ที่ได้มาวันนี้ สิบสามค่ะ สิบสามโลค่ะ วันนี้ได้สิบสามโล